สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน สบายดียามเช้าของเช้าวันหยังลูกมื้อนี้ วันพฤหัส วันที่เท่าใด
บ่ฮู้
วันที่ 16 บักหำมาหยังนี่
มาขายหมากถั่ว
มาขายหมากถั่ว โอ้ย ตื่นมาป้าละสั่งป้าเมา ป้าเมาเอ้ย ติดต่อแม่ใหญ่ไล่ได้อยู่บ่ ให้เอาหมากถั่วมาให้แหน่เด้อ เพราะว่าเอื้อยมะนีเนาะ เอื้อยมะนีเพิ่นอยากได้มาใส่อันนี้นะ ว่าอ่อมไก่ มื้อนี้พี่น้องกับข้าวกับน้ำเฮากะสนับสนุน สปอนเซอร์ก็คือเอื้อยมะนีเนาะ ทาง USA แล้วก็อ้ายแม็ทธิวเนาะ ทาง USA แต่ว่าอ้ายแม็ทธิวมื้อนี้ให้ป้าเมาผัดหมี่ได้มื้อนี้ 10 โลว่าซะ บักหำสิมากินอยู่ มาบ่ คันมาแล้วอยู่วัด ผู้ตอนใกล้เพลผู้ มากินเด้อ คันอยาก อยากอยู่ อยาก โอ้ มื้อนี้อ้ายแม็ทธิว vs เอื้อยมะนีเนาะ ทาง USA คือกันพี่น้อง อ้ายแม็ทธิว แอนด์เอื้อยมะนี บักหำมาขายหมากถั่ว ป้าสั่งไปน่ะบ่มีคำตอบในปากเซเลยบ่ มิดใส่ม้อย เออ ป้าเมานี่มิดใส่ม้อยเลยบ่ สงสัยป้า
ตื่นเช้ามากะไปโฮดสวนแล้วก็เก็บหมากถั่วเลย
เออ ตื่นเช้ามาโฮดสวนแล้วเก็บหมากถั่วเลย สงสัยป้าเมาติดต่อเจ้าบ่ได้ พี่น้องเอ้ย พอดีเหมาะเลย เอื้อยว่าอ่อมใส่หมากถั่ว ผักอิหยัง ผักซี่ บักหำมีอยู่สะ ผักซี่มีบ่ มีบ่ โอ้ โอ้ย ได้สามมัดพอดี มัดละ 10 พันบ่บักหำ โอ้ เฮ้ย เอาเงินมาให้หลานหน่อยเฮ้ย 30 พัน เมื่อคืนนี้ก็สั่งป้าดำ เก็บผักมาขายเด้อว่ะ ทางเอื้อยมะนีเพิ่นสิสนับสนุน เอามาใส่อ่อมไก่ ป้าดำก็เก็บเข้ามาให้ สาว แพงกระจายเพิ่นไป 30 พัน ทั้งมะเขือแน่
เอา 30,000
โอ้ย โอ้ย สงสัยดินเขาดังเลย ลมแฮง นี่ซื้อซอยชาวบ้านชาวเมืองเฮา ญาติพี่น้องเนาะพี่น้อง พอได้เงินใช้เงินซอยไปนำกัน ป้าดำกับมะเขือเพิ่นก็บ่หลายดอก สาว แพงสิไปซื้อตื่มเนาะ นี่
เดี๋ยวถามแม่ถ่ายคลิปแล้วก่อนไป
ผัก ใส่อ่อม เอื้อยเพิ่นว่าให้อ่อมใส่ไก่
เออ ได้ให้ไปเฮ็ดเวียกให้ได้
มีผัก
เฮ็ดร่วมก็ได้
หาก็ได้มะเขือกับผักมะเขือนี่คือสิบ่พอเดี๋ยว สาว แพงเดี๋ยวสิไปซื้อเติมอีก อันนี้มันเป็นของป้าดำเนาะ มีมะเขือ สดๆจากสวนป้าดำแล้วก็มีหมักถั่วผักยาวจากสวนอะไร แล้วก็มีไก่ จากห้างสาว แพง มื้อนี้ คนคือสิบ่หลายปานใดดอก เพราะว่ามันมีเฮือนดีเนาะเฮือนดีหลาย สองสามบ่อนพู้นละ สาว แพงก็เลยนี่เอาไก่ อันนี้ไก่สองโต โตเป็นโตแต่ว่า เนื้อไก่ติดโครงนี่หา ก็คือสิโอเค เพราะว่ามีผัดหมี่นำ เอื้อยเพิ่นสั่งหาพู้นแหละเนาะแต่ว่า มันเฮากำหนดคนว่าคือสิพออยู่ดอกส่ำนี้ เพราะว่ามันก็หลายเติบเลยเพื่อผักเพื่อหญ้า เดี๋ยวสาว แพงสิไปหามะเขือมาอีก
เดี๋ยวสิได้
มะเขือก็ได้เพิ่มแล้วเนาะพี่น้อง พอดี อมพอดีอ่อมบัดนี้ ขาดแต่ผักซี่เดี๋ยวสิไปหาเลาะซื้อตามมัน บ่แม่นเลาะซื้อดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิถามว่าไผมีผักซี่แล้วก็สิใส่คนไปซื้อมาให้ ใส่หมูใส่ขู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง
บ้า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 
อ่อมใส่ ข้าวเบื่อจักเนาะเฮ้ยจังสิแซ่บเนาะ ข้าวขัวเหลือง
อาปาบ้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 าอาป้าอาป้า
สาว แพงก็สิลงวัดก่อนไปเบิ่งก่อน
อาป้าอา
ผู้คนมื้อนี้คือสิบ่หลายปานใด เอาของกินลงไปส่ง ขึ้นมาเอาเครื่องดื่มบัดนี้
กาแฟเจ้าน่ะบ่เบิดดอก โอนตินน่ะลุกลุก
หืม
เห็นบอกว่าเจ้าลงไปข่อยเอามาเปลี่ยนเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งนี่กาแฟยังเครื่องหนึ่งโอนตินเบิดก่อน
บ๊ายบายว่าซะ
เอา
มื้อนี้เครื่องดื่มมีโอวัลตินกาแฟ <laughs> ใช่อีหยังนะบอสโก้ โก้หยัง
โอเทเบิล
โกโก
อีหยังกะ โก้หยังกะเฮ้ย โก้หยังบอส
โกซโก
เออโก้สโก
โอเทเบิล
เออ
โกเซโก
เทเบิล
เซโก เออ อีบ้า
สร้างเฮาน่ะ
อืม
ตายเป็นเนาะ สบายดีพี่น้
ยังซื้อกับแพ็คเอื้อย เจ้าบ่เอาบ่ เอาเบิด 5 โมงบ่ได้เอื้อย บ่ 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 เมือซะก่อนว่ะ
สำบายดีพี่น้อง
เฮ้ย พ่อใหญ่พามน่ะ ท้องออกยังสิกินโอวัลตินอยู่ มาเด้อพ่อใหญ่ เอาลงมาเลยเด้อ โอวัลตินกาแฟนี่บอกแล้วนะ พ่อใหญ่ชมดีน่ะ อยากโอวัลตินเด้เพิ่นว่า
เอามาเลยเด้อ นี่เด้อ มาส่งเอง บ่มีลูกน้องได้มื้อนี้ เบิดลูกน้องแล้ว เอาสองโลแล้ว เจ้าบ่กินบ่ล่ะ
แน่แล้วแหละ ผ้าไหมงาม โอ้ย ลูกติ่งก็งาม ธรรมชาติดี เสียดเอาเอง ผ่าเอาเองพี่น้องเอ้ย ลูกติ่งก็ประหยัดงบ แล้วก็ไม้ก็มีประโยชน์ รีไซเคิลไม้ ไคกว่าสิถิ่มเนาะ มื้อนี้คนบ่หลาย ทีมงานผู้สาว มาส่งกาแฟให้ผู้เฒ่าบ่นี่ ฮะ แม่นว่าซะ ฮ้อน ระวังเด้อ เป่าเด้อ เป่าเด้อ มันลวกลิ้นซุมเจ้าเด้อ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ยาย่า แซ่บบ่ลูก แซ่บ ได้กินแล้วบ่
มีแต่คนล้นลิ้นหั่นละ
กิน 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 ส่งผู้ละซองละซองเด้อ ใส่จอกไปโลด เอาผ้าตูกนะมาใส่ เขาจักใส่ ใส่เหยือกมันกำหนดบ่ได้เลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้ำหน่อยน้ำหลาย
หมดแล้วบ่
ຄັນມັນເບິດແລ້ວກະເພີ່ມຕົ້ມໃໝ່ອີກ. ເອີ ຄົນແນວນັ້ນແຫຼະ ໄປເອົາເຫຍືອກມາສົ່ງວ່າມັນກຳນົດບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນຈັ່ງມັນປຸງມັນຈາງມັນນະ. ເອີ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ. ຈັກຄົນສັ່ງ ຜູ້ໃດສັ່ງກໍສົ່ງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ.
ບໍ່ບາບດອກ ຜູ້ບໍ່ສັ່ງກໍກິນກ່ອນ.
ເອົາໃຫ້ລຸງກ່ອນແດ່ ແລ້ວມາຖາມ.
ກິນລົງທ້ອງແມ່ນຂອງເຮົາເລີຍເດ້.
ມັນມີຂີດມັນຢູ່. ອັນນີ້ນາງແອມນີ້ເພິ່ນຊິສົ່ງໄປໃຫ້ອັນພວກແມ່ຍິງຢູ່ສາລາພຸ້ນເນາະ ເຂົາເຈົ້າກຳລັງເຮັດຜາຍເຮັດອີ່ຫຍັງ ເຄື່ອງສົມໂພດນັ້ນແຫຼະ. ດຽວຈັກໜ້ອຍຈະຂຶ້ນໄປເບິ່ງ ມາໜ້ອຍຫຼືມາຫຼາຍເນາະມື້ນີ້. ເອົ້າ ເອົາດິນມາໃສ່ໃສບາດນີ້? งั้ນໝ່ອງໃດມັນຕ່ຳ? ນຶກວ່າໝ່ອງນີ້ມັນຕ່ຳນີ້ນີ້.
ຕອນແລກວ່າຈະຊ່ອຍ ວ່າຊ່ອຍ ບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍແລ້ວ.
ບໍ່ລະບ່າວ ແນມເບິ່ງຈະຄືວ່າໝ່ອງນີ້ມັນຕ່ຳ. ບໍ່ສູງດອກ ນີ້ນະ ໝ່ອງຫ່າງນີ້. ຄັນນ້ຳຊິເບິດແຫຼະ ເອົາໄປສຽບເດີ ຊຸມເຈົ້າ.
ໝົດແລ້ວຄ່ະ ໝົດແລ້ວ.
ຮະ ໄປເອົາອີກ.
ເອີ ປາໜ້າລາວເຫັນບໍ່? ລົງມາກິນໂລດ ມັນຈັ່ງງ່າຍ.
ບໍ່ໄດ້ຍາກໄດ໋.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນໄດ້ກິນກາເຟໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມີແຮງ.
ກິນກາເຟພີ່ນ້ອງ. ເອື້ອຍນີ້
ຮະ ແລ້ວຍັງຜັດໝີ່.
ນາງເອື້ອຍນີ້ຂໍອັນສອງໄດ້ເອື້ອຍ.
ນ້ຳເບິດຮຽບຮ້ອຍ ແປັບດຽວ ໄປສຽບໄວ້ເດີ້ ໝໍ້ທີ 2 ບາດນີ້. ແລ້ວຈ້ອຍມາບໍ່ທັນນ້ຳຮ້ອນເວີຍ ສຽບໃໝ່ເຮີ້ຍ.
ລ້າງຕູ້ເຢັນນະ.
ລ້າງຕູ້ເຢັນ. ອັນນີ້ກຳລັງລ້າງຜັກຊີ. ເບິດເທົ່ານັ້ນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຊອງບັກໃຫຍ່ ດຽວທັງສອງໄດ້.
ເອີ ມື້ນີ້ອ່ອມ ເພິ່ນວ່າອ່ອມໄກ່ນະ ໃຫ້ສີມືອັນເຈ້ຕູ້ເຢັນເດີ້ວ່າຊັ້ນ. ຈັດໄປ ມີເບິດຄົບ ທັງຜັກຊີ ໝາກຖົ່ວ ຜັກຍາວ ໝາກເຂືອ. ອ່ະ ຄລິບຍາວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິຂໍປິດຄລິບກ່ອນເດີ້. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.